เมืองโกสีนครเช่าดีก่อนกระหมากหล่นเซสองพอเมืองบ่เครื่องใจอันใดแล้วแก้วมีเมียหักปักจุกกลางใจชายไฟเมียสองเจ้ารัศมีเมียเข้าใจชายบ่เว้นวางส่วนแม่นางสีไพ่ใจกระสันหงอายบ่ไหวเว้นดังกัน คงสิพร้อมหน้าเพียงตากันเมื่อสุภูสุคนแล้วมันบ่ทันคุณ
พร้อมนาเพียงตากันเบ้อสุผู้สุคนแล้วพะยะค่ะพระองค์
มีปัญหาแน่ ตั้งแต่ซุ่มที่เกิดมานั่นน่ะบ่คือบ้านคือเมืองเขาจังใดละองค์เมธา
เสด็จแม่ เสด็จแม่หมายถึงผู้ใดกันพะยาค่ะเสด็จแม่
เด็ดแม่หมายถึงพระเจ้าหลานฝีด่านหน้าเนาเปะจังใดล่ะป่านนี้ยังมาขึ้นมาเป่าเสด็จพ่อเลยหรือข้าบีบน้ำเลี้ยงออกยังบ่ทันแล้วบุ
เสด็จแม่ จำเป็นอีหยังเสด็จแม่สิเว้าถึงขนาดนั้น ถึงฝีด่านสิเนาเป็นบาดเป็นแผลขา ซึ่งเป็นพ่อบักไข่ตังคอลงรังเกียจลูกตัวเองแม้แต่นิดเดียวต่อไปนี้ห้ามเสด็จแม่เว้าแบบนี้อีกเป็นเด็ดขาดคำสั่งของแม่ท่ายเป็นผลหน้าบัดนี้นะเสด็จแม่
จ้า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 เด็ดแม่เข้าใจแล้วเด็ดแม่ปากพอดีเด็ดแม่สมควรตาย
สมน้ำหน้า
เสีย
โอ้รถมาพอดี
ฟีดานถวายบังคมพะยะค่ะเสด็จพ่อ เสด็จพ่อพะยะค่ะพอดีฟีดานติดภารกิจฟีดานออกไปเยี่ยมราษฎรฟีดานเองก็เลยเข้าเฝ้าเสด็จพ่อซาไปหน่อยเสด็จพ่อคือสิบอตำหนิฟีดานดอกน้องพะยะค่ะ
บ่เป็นอย่างดอกลูกลา ฟีดานเนื้อ ถึงโตของเจ้าสิเป็นแบบนี้แต่จิตใจของเจ้าน่ะช่างงดงามเหลือเกินบ่เป็นอย่างดอกลูกยับเข้ามาไกลๆพอเนี่ยมา
ขอพระทัยพะยะค่ะ
ราชันก็เช่นกันยับเข้ามาไกลๆพอเนี่ยลูก
เสด็จพ่อพะยะค่ะ ราชันอาสินังอยู่หมองใด ราชันก็ยังหักและก็เข้ารบในโตเสด็จพ่อคือเก่าวันละพะยะค่ะ
บ่ต้องหยับมาไก่มันนะลูก เดินน้ำเหลืองมันสิย่อยใส่หน้าผากเอานะจ๊ะ
ขนาดหนาของมันราชันยังบ่อยากมอง
รัศมี
เอาเพคะเพคะเสด็จพี่เพคะ
แม่นเว้าหยังกันเดี๋ยวนี้
เอาหม่อมฉันว่าให้ลูกและฉันขยับมาใกล้ๆเสด็จพี่เพื่อเสด็จพี่จะบ่ได้น้อยพระทัยเพคะ
จังสันดอกเด้อ
เพคะ
ถ้าเช่นนั้นบ่เป็นหยังดอกตามอัธยาศัยเถอะราชันเอ้ย เอาล่ะท่านคุณก็ดีรัศมีและกสีไพเอ้ย ทุกวันเป็นสิบห้าคำเดือนหกของทุกๆปี พี่ได้จุดบังไฟบูชาองค์พระนาคราชและบวงสรวงองค์เทวาทุกองค์เพื่อเสียฟ้าฝนตกต้องตามฤดูกาลและเจ้าหน้าเจ้าสวนได้ทำกินทำยาแต่สำหรับปีนี้นะพวกเจ้าทั้งสองคนนะมีความคิดเห็นเอียงบ่เหรอ
ส่วนหม่อมฉันรัศมีบ่มีแนวใดขัดข้องดอกเพคะเสด็จพี่ ถามแต่แม่พีด่านเอ้าแม่ฟีด่านเบิ่งที่ละเพคะมีแนวใดขัดข้องบ่ล่ะสีไพ่
ว่าจังใดล่ะสีไพ่เจ้าว่าจังใด
สีไพ่เห็นดีน้ำทุกประการเพคะเสด็จพี่
เอาล่ะถ้าเห็นดีเห็นชอบกันเมื่อสุขสุขคนแบบนี้แล้ว ตัวของเราก็จะได้ไปหาเมื่อหาเลิกหายามเอาหมอเบอเบิงว่าสิมือใดสิดี
ตายตายตายจักเสียไปใส่เนี่ยไก่ก็เสียเป็นร้อยตายก็ตาย
เอาหยุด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  เอาชาวบ้านเป็นหยังคือวิ่งหน้าตาตื่นมาสิ คือว่ามีมันละยาดแท้หูบ่ว่าสูอยู่ต่อหน้าตำหนักอยู่ต่อหน้าพระที่นั่งนางลงแล้วก็เด้าดีดีเว้าดีดี ว่ากูบอกสุ ว่าสุพ่ออีหยังมา
เฮ้ยหนอมาบอกอย่าง
ว่าจังไดล่ะพ่อหนุ่มพวกเจ้ามีปัญหาหยังฮะ
อันขอถวายบังคมพระยาค่ะ เสด็จพ่อ
ว่าจังได
อัน
เงินเงิน
บอก คือจังสี่สะดอกพระเจ้าค่ะพวกหม่อมฉันหวังสีมาเพิงอมโพสีหวังสีมาเพิงบารมีองค์พ่อเมธาเจ้าสิบรรษาหาบรรลือกษาว่าพระองค์นี่ปกครองไฟฟ้าประสาราชโดยทศพิธราชธรรมสันดอกพระองค์ เดี๋ยวนี้เกิดเดือดร้อนแล้วพระองค์เอ้ยภายในบ้านหม่อมฉันนั่นไก่เสียก็เป็นร้อยเด้พระองค์ตายก็เป็นร้อยห้อยเรียกย่อยเข้าพระราชวังเดี๋ยวนี้พอเห็นจังไหนไก่หม่อมฉันจัง
ไก่เสียเป็นรอย
โทษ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 ผู้เฒ่าบ้านนอกขอกตู้ใช้มือตุนน้ำภาษาใกล้เสียคือเสียกะโหลกเขามาหน้าท้องพักกะโรกแค่หยัง
มา ผมว่าพี่ไปใส่
ก็มาไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านกำนันพุ่นว่า
บ่มีตาตี
เป็นหยัง
นี่เครื่องนี่ผู้ใหญ่บ้าน
เนี่ยผู้ใหญ่บ้าน
เออเครื่องใต้นี่ผู้ซัว
ผู้ช่วย
ผู้ซัว
ว้าวว่าผู้ช่วยบ้านไหนบ้านอยู่ของ
เฮ็ดจังไดเนาะพระองค์เอ้ยไก่หม่อมสันจังสิเห็นซอยแน่พระเจ้าค่ะ
ว่าจังใดละองค์เมธา คือส่งมิดอิงติ่งแท้ให้ทหารนครในวังบ่เพื่อความโปร่งใส
เอาล่ะเอาล่ะเสด็จเม เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายเอาจังสี่กันแล้วกัน ทหาร
พะยะค่ะ
ให้พวกเจ้าไปค้นทุกหม่องทุกบอนในเขตพระราชฐานแห่งนี้ได้การจังไดเอามารายงานตัวของเราและข้าของห้ามทุกคนบ่ต้องย้ายไปใส่เราฟังข่าวอยู่น้ำกันนี่นะไปพวกเจ้าไปจัดการเดี๋ยวนี้
เพคะ ตำหารลูกไปหาคนหาไก่เหมา
หยุด มึงสิไปใส่นมบาง
ไม่หยัง กูที่พาจำหารกูไปค้นหาไก่
มึงสิไปหาอหย่างมึงบ่เป็นหนาหาไก่
นะ
มึงมันหนากัดไก่ หนากัดไก่บ่พ่อหนากัดเป็ดพร้อม
เออ ไม่งั้นมาตูกูเด้อกูบ้านสองมือกูบ้านเมืองหันเอกกัดไก่สมือ
นี่หานี่เจ้าของเป็นสนมฝ่ายในต้องดูแลพระองค์นั่นคือของเสนาอามาตย์เพิ่นจะต้องไปหา
ที่
อยู่ซื่อๆคือแขวเล็มแท่งนั่นเป็นหยัง
แสดงว่าจำหารกูเป็นฝ่ายตรวจภายในตี
เอ้าตรวจฝ่ายใน
ที่ไปลาไปตรวจภายในให้แม่
ฝ่ายนี่แม่ ตรวจฝ่ายในหมายถึงว่าดูแลพระองค์สิพากันไปทางใดอีก
ว่าจะว่าจะสั้นแน่ กูแห้งไม่ได้ตรวจภายในมาดูนล่ะไปจำหารเข้าที่
สิบดาว
อย่างสิดดาว
นั่งอยู่ซื่อๆนั่นน่ะ
ที่ว่าแม่นอน
การประชุมเลยบ่แจ้ง จะแจ้งบ่ลงโต เสียงคนโหเลยสับสนแล่นวนให้วายวน ชนละมนจนใดใจมีลางบ่กล้าเอ่ยเผยฟังกะบ่ได้ ไปนั่นสิแม่นหยัง ขอหยุดอยู่อย่างเพียงเรื่องไก่ที่มันหายยานไหลเด ยานแต่ไก่มีมานช่องเมืองให้วายวน ขอแต่คุณบิดาเจ้า ขอแต่คุณมารดาเจ้าผู้ของเหมือนแต่ครั้ง ก่อน ตอนนี้ลูกเมธามีปัญหาให้ซอยแก่ อย่ามีเรื่อง ให้มุนมอง ในยาม นี้ เสด็จเมคงสิบ่มีปัญหาหยังดอกภาษาว่าเรื่องไกล
พระองค์พะยะค่ะ
เด็ดแม่ก็คิดว่าคงสิบ่มีปัญหาเกิดขึ้นคือกันละเมธา
พระองค์ เกิดเรื่องใหญ่แล้วพะยะค่ะพระองค์
เกิดเรื่องเอียงขึ้นพระยาค่ะเสด็จแม่
แม่ละเสด็จ เอา ว่าจังใดล่ะท่านคุณ
พระองค์พะยะค่ะ เห็นแล้วพะยะค่ะแนวมนไก่ที่ตามหา
เห็นแล้ว
อยู่บ่ใกล้บ่ไกล อยู่ในหอพุทธาซื้อฟีดันเท่าพระองค์
มันแน่ค่ะว่าแล้วว่ามันต้องเป็นไปตามแผนแม่นโอ้ยว่ามันต้องเป็นไปตามที่คิดไว้บ่มีผิด
บ่จริงนะพระยาค่ะ
ว่าจังใดองค์เมธาสั่งพระพิจารณาได้แล้วหรือยังฮึ
เสด็จพ่อพระยาค่ะ บ่แม่นความจริงนะพระยาค่ะเสด็จพ่อไอ้เรื่องที่ใกล้หายไปตัวของฟีดานบ่เคยรับรู้แม้แต่น้อยเดียวพระยาค่ะเสด็จพ่อ เรื่องนี้ เรื่องนี้ฟีดานต้องถูกกลั่นแกล้งแน่นอนพระยาค่ะเสด็จพ่อ
ฮะ มาจะไหนก่อผิดอ่ะผู้ใดกันแกล้งท้าเหรอเสด็จพ่อก็อยู่นี่เสด็จย่าก็อยู่นี่ไผก็อยู่นี่ผู้ใดก็อยู่นี่ผู้ใดกันแกล้งบ่ดีตับจักบาทเนี่ย
เสด็จแม่พะยะค่ะ เสด็จแม่อย่าเข้าไปใกล้มันพะยะค่ะ เสด็จแม่เบิ่งสายตาของมันที่เสด็จแม่ มันบังผู้บังคนก็จะมันสิกินเลือดกินเนื้อเสด็จแม่ยับออกมาพะยะค่ะอย่าไปอยู่ใกล้มันเสด็จ
เอาละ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  รัศมีเอ้ยราชันท่านขุนก็ดี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมื่อนี้นะตัวของเราสิโทษว่าฝีดานนะผิดเลยเป็นไปบ่ได้ดอก เพราะว่าจับบ่ได้ฆ่าหนังฆ่าเขาแต่นั่นบ่ได้หมายความว่าตัวของเราสิปล่อยปลาลาเลยเรื่องนี้ข้าขอข้าโทษฝีดานไปก่อนกันแล้วกันท่านขุน
พระองค์พะยะค่ะ หลักฐานน่ะเห็นเต็มห้องเต็มหอ ไก่ตายไปร้อยเป็ดตายไปร้อยโทษหนักขนาดนี้เนี่ยแค่ฆ่าโทษ มันสิบล่ำเลียงเกินไปหรือพะยะค่ะพระองค์
ท่านขุนคงสีบ่มีปัญหาอย่างดอกข้าให้สัญญาว่าถ้าหากว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกตัวของเราสิลงโทษฝีดานขันเด็ดขาดแน่นอนขอให้ท่านสบายใจได้ท่านขุน ท่านแม่ล่ะสิว่าจังไหนพระยาค่ะเสด็จแม่
ท่านองค์เมธาว่าจังสัน เด็ดแม่กับบ่ชินคัดดอกแล้วแต่องค์เมธาสิสั่งการไขสีฟังคดีไปทางหน้าให้มันเห็นกับตาองค์เมธาเว้ากะแมนแสนเป็นคนสัวซาตัวผู้ใดกะบ่ได้ไปทางหน้าจังว่ากันเนาะลูกเนาะ
พระยาค่ะเสด็จแม่จังใดเมธาก็ขอขอพระทัยเสด็จแม่หลายๆให้โอกาสลาได้พิสูจน์ความจริงอีกครั้งหนึ่ง เอาละสีไพ่ฝีด่านก็ดี
เพคะเสด็จพี่
พวกเจ้าทั้งสองบ่ต้องวิตกกังวลหยังดอกเรื่องมันยังพิสูจน์ยังบ่ทันใดขอให้พวกเจ้าน่ะสบายใจได้เลยเด้อ
ขอพระทัยเพคะเส
รัศมีราชัน เป็นยังคือไปอยู่ไกลเถอะน้อง
เสด็จพี่เพคะ แสนรัศมีกับลูกและฉันอยู่ไกลเป็ดไกลเป่าไกลผีได้จะไหนเพคะเสด็จพี่
ผีเปรตผีเป่าอยู่ไสเดี๋ยวนี้
หน้าตาตาชุดแดงๆเดี๋ยวเพคะ เมื่อใดมันเหมือนแนวอยู่ในกินมันคงกินตับรัศมีแท้แน่นอนเพคะ
หาเว้าไปทั่วเนอรัศมีมันบ่มีดอก เสด็จแม่ เรื่องวุ่นวายมาพอแห้งแล้วเชิญเสด็จแม่เข้าพักผ่อนได้เลยพะยะค่ะเสด็จแม่
เมธาเอ๋ยเป็นผู้นำเมืองบ้านจัดการให้ถูกบ้อง อย่าเห็นแก่พวกพ้องเมืองบ้านสิจุมโจร ต้นไม้ใหญ่อย่าให้มี มือล